โอเคครับผมแล้วตอนนี้คุณก็อยู่ในเกม Monster Hunter 4 Ultimate กันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็ ที่มาในวันนี้มีข่าวดีจะบอกนั่นก็คือเหมือนผมจะสามารถไปต่อได้แล้ว น่าจะนะ เพราะว่า หลังจากที่ผมงมๆกดมั่วๆซั่วๆไปผมก็ ไปกดเจ้านี่เข้านี่แล้วไปเจอเจ้านี่ ช่วงแรกเป็นของเวโรซิโดมก่อนก็เลยลองกดเข้าไปเล่นพอกดเข้าไปเล่นปั๊บมันก็มีฉาก cutscene ขึ้นมา แล้วมันก็มีเจ้าตัวนี้ขึ้นมาผมก็เลยน่าจะเดาว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับการ เลื่อนขั้นของUrgent Quest มันอาจจะไม่มี Urgent Quest เลยก็ได้ แต่เจ้านี่แหละอาจจะเป็น Urgent Quest แทน ฉะนั้นผมก็ ลุยเลย ผมเดานะ ไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่า แต่ขอให้เป็นอย่างนั้น จะได้ไปต่อ3ดาวเสียที แต่ว่ามันก็ไม่มีกล่องไม่มีอะไรแจกให้เลยเหรอ สรุปแล้ว ไอ้แบบนี้เราต้องมา เตรียมอะไรเองเหรอวะ เก็บเอง โอ้ เพื่ออะไรวะ ยัดใส่ในกล่องไม่ดีกว่าเหรอ มาช่างมันไปเถอะ อาจจะเอื่อยๆแป๊บนึงนะ ไหนๆก็เจอแร่แล้วขุดซะหน่อย ไอตอนที่ว่า เจอกับเวโรซิโดมก็แบบนี้เลย โหยังกับแบบเกมแบบ RPG อ่ะ เหลือเชื่อ กินรอเลย ถ้าได้ยินเสียงรบกวนภายนอกดังๆก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีเปิดพัดลมผมแรงมาก แล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมจะตัดเสียงภายนอกออกได้หมดหรือเปล่า โอเค เนี่ยตอนเจอกับเวโรซิโดมก็แบบนี้เลย มีฉาก cutscene ผมก็คิดว่ามันน่าจะ เกี่ยวข้องกับการเลื่อนขั้นไปสู่3ดาวนะ โอ้กว่าจะงมหาได้ คนไม่เคยเล่นนะภาค4งงเต็กเลย เจออินรุนไปเลยที่โคตรคลาสสิก คลาสสิกคลาสสิก เงียบ คือว่าบันทึกภาพแบบสดๆ นี่มาถึงก็แทงก่อนเลย หัวไปเต็มๆ เฮ้ย โอเค มูฟเมนต์เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ texture เย็นปุ๊บดูสวยขึ้น โอ๊ย เฮ้ย เรียบร้อย ไอ้ เอา เดี๋ยว reload เดี๋ยวไม่ให้ reload อะไรวะเนี่ย จะเป็นแอคกู โอเค อุ้ย โอ้โห สู้กับมันก็หลายรอบก็ไม่เคยจะจำสักทีเลย โอเค น่าจะพ้นแหละ โอเค ได้อยู่ แล้วก็ หัวดิ ปึ๊บ โอเค อุ๊ย ใช้ได้อยู่ อุ้ยติดพิษสวยงามสวยงาม โอเคได้อยู่สวยงามสวยงาม บิน ทันไหมโอ้ได้อยู่ โอเคดูจากสถานการณ์ ฮึบ กำ เวนกำ แทงเลย นี่แหละ สับ หัวแตก รัวรัวเร็วแล้วรัวสับแทงหัว เอา ลองจาน หนีไปไหนอ่ะอ้าวอย่างนี้กูจะรู้ไหมเนี่ย แถมพินบอลอ้าวมันก็แจกอยู่แล้วนี่หว่าเวรกรรม แน่ กด ฟาร์มไปด้วยสู้ไปด้วย เฮ้ยเอา โดน อยู่ดีๆก็หาเรื่องไม่โดนซะแล้ว เฮ้ยนิ่งนิ่งนิ่งอย่างนี้ เฮ้ย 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 โอเค ตกใจหมด เฮ้ยเรียบร้อยว่าไม่ทันไงไม่เป็นไรแรกแป๊บนึง โหไอ้พวกนี้ก็ยืนออกันไม่เข้ามาเนาะไอ้พวกเวโรซิเพละ โอ้ย โอ้ยโดนจนได้ว่ะ แบบนี้คือยังไงวะ อ๋อชนะโอเค โอ้ย แหมตัวแรกยังอยู่เป็นกระจุกอยู่เลย อ่ะ เกม
Yeah.
คืออะไรวะ ทำไมมันดูยุ่งยากจังวะ สรุปคือมันคือ Urgent Quest ใช่ไหม เฮ้ย Hunter อุ้ยดิฟ24เลยเหรอ เยอะจังวะ นี่ล่ะต้องไปเช็คละ เดี๋ยว มาเช็คอ้าว เดี๋ยวอาจจะต้องคุยกับ ตาลุงนี่ก่อน อ๋อนี่ไงเมื่อกี้นี้มีคำว่า urgent quest เข้ามาด้วย อ๋อ มันคือเงื่อนไข ในการที่แบบจะไปเข้าสู่ Urgent Quest ใช่ไหมโอเค get ละ โอเคครับผมสำหรับ part นี้ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวผมขอไปฟาร์มเพิ่มอีกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว part ต่อไปเรามาลุย Urgent Quest กันดีกว่า See you again next time ไปเจอกัน part หน้าสำหรับ part นี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย